สวัสดีค่ะ มื้อนี้เห็นแม่ยายนะคะ เช็ดใบตองให้อยู่นี่ ใบตองบ่ได้ตากเด้อค่ะ ก็เลยเอามาขางไฟ ส่วนคุณหลานเด้อค่ะ กำลังตำหัวสิงไค บักพริก กระเทียม หัวหอมเด้อค่ะ ตำใส่กัน มื้อนี้ตำเครื่องสิหลายเติบนะคะ เพราะว่าเฮาหมกซึงใหญ่ค่ะ โครงไก่สองโครง ปลีกล้วยสามปลีนะ เพราะฉะนั้นเครื่องก็ต้องหลายนิดนึงนะคะ ให้เขาถึงเครื่อง นี่ค่ะ โครงไก่ที่เฮาได้สับไว้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เป็นปลีกล้วย เครื่องแกงที่เฮาตำไว้ แล้วก็ผักเด้อค่ะ สิเอาโรยหน้า ตำเครื่องแกงแล้วแล้วก็เอาโครงไก่ที่เฮาสับละเอียดแล้วเด้อค่ะ ลงไปตำ นี่ตำให้เข้ากัน เข้าเครื่องให้เข้ากันดีนะคะ ในขั้นตอนนี้
เป็นตาแซ่บบ่ลูกจ้า
ก็ระวังน้ำมันกระเด็นใส่ตาเด้อค่ะ ค่อยๆ ตำ แล้วก็จากนั้นเอาปลีกล้วยมาสับใส่ค่ะ สับคือจั่งสับบักหุ่งนี่ล่ะค่ะ ย่ำๆ แล้วก็ฝานๆ ลงไปเลยในครกนะคะ ปลีกล้วยมื้อนี้ใส่ทั้งหมดสามปลีค่ะ ค่อยๆ ตำไปนะคะ พอได้ปลีหนึ่งแล้วก็ตำให้เขาเข้ากันซะก่อน มันจั่งบ่แหล่ค่ะ จากนั้นปรุงรสมีสามอย่างค่ะ เกลือ
ปลาแดก
แล้วก็ปลาแดกนะคะ จักนิดหน่อยนะคะ บ่นิดหรอกค่ะ 3 ทัพพีค่ะ เกลือก็สักช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ ปลาแดก 3 ทัพพี
มีแต่โตมันบ่มีน้ำมัน
แล้วก็สุดท้ายนะคะ ขาดบ่ได้สำหรับหลายๆ คนค่ะ ก็สิเป็นผงชูรสเด้อค่ะเด้อ ผงชูรสนี่ก็แล้วแต่มักค่ะ ไผมักหลายใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยนะคะ อยู่นี่เฮาใส่ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ ก็บ่ถึง 2 ช้อนชาดอกค่ะ ประมาณช้อนชาครึ่งเนาะ ช้อนที่สองเฮาใส่แค่น้อยเดียว ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตำให้ปลีกล้วยสีอ่อนๆ ลงนะคะ ถ้าปลีกล้วยบ่อ่อนมันก็เวลาเฮาเอาไปนึ่งมันบ่แซ่บนะคะ บ่เข้าน้ำเข้าเนื้อ มันสิแข็งค่ะ ตำให้ปลีกล้วยยุบๆ หน่อยนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็มาห่อ ห่อเป็นห่อหมกนะคะ นี่จ้ะ ผักก็แล้วแต่นะคะ มีผักหอม หอมก็คือเป็นหอมบั่วค่ะ แล้วก็ผักอีตู่ลาว คือใบแมงลักนะคะ แล้วบาดนี้ก็สิมีพริกลูกโดด บ้านเฮาเพิ่นก็สิเอิ้นบักพริกหลอนะคะ ก็คือเป็นบักพริกเครือ บักพริกเขียวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ พริกเขียวพริกส้มเอาใส่ไป ห่าแม่นผู้ลางคนเพิ่นว่ามันเผ็ดบ่พอ เพิ่นก็อยากกัดนะคะ เป็นธรรมเนียมของการเฮ็ดห่อหมกอยู่แล้วนะคะ ต้องมีบักพริกหลอใส่ แม่ใหญ่ว่านะคะ นี่จุไฟเข้าแฮงๆ ค่ะ คราวเดียวก็ได้กินเด้อจ้า นี่หมดฟืนด้นนี่ล่ะค่ะ นึ่งไปก็ได้กินแล้วค่ะ ฟืนด้นใหญ่นะคะ นี่ หลังจากนั้นนะคะ แล้วเรียบร้อย อันมาบ่ทันตอนเพิ่นเปิดค่ะ มาทันตอนเพิ่นกินแล้วก็มาแซ่บนำกันค่ะ